สวัสดีครับวันนี้กลับมานะครับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับก่อนรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆติดต่อโอได้ตลอดนะครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้นะครับ วันนี้นะครับโอจะมารีวิวรุ่นนี้เลยนะครับผมเป็น Ford นะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับเป็นกระบะพรีเมียมนะครับเป็นรถ rare item แล้วนะครับเหลือจำนวนจำกัดและไม่ผลิตเพิ่มนะครับขายเท่าที่มีในสต็อกเท่านั้นนะครับตัวนี้จะพิเศษมากนะครับสังเกตดูตรงกระจังหน้าได้ครับ กระจังหน้าจะเป็นลายโครเมียมเลยนะครับคุณลูกค้า อ่าอันนี้ก็คือสวยงามนะครับเอกลักษณ์ของ Ford เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแล้วก็ตรงนี้ ตรงโคมไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นโครเมียมแล้ว ไฟ C-clamp ของ Ford มาเช่นเดิมนะครับอันนี้คือมาเหมือนเดิมเราแค่เปิดประตูนิดเดียวนะครับมันจะขึ้นให้เลย นี่ครับมันก็จะขึ้นโชว์เลยครับเป็นไฟ C-clamp นะครับ สวยงาม ในส่วนของด้านข้างด้านนี้นะครับตัวนี้ครับอย่างที่โอเกริ่นไปช่วงต้นนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวคำว่าเทอร์โบเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมเลยดูไกลๆนี่คือจะรู้เลยนะครับว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ราคาพิเศษมากๆครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นเด็ดดวงมากเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตรงนี้บ้างนะครับผม ในส่วนของประตูครับเปิดง่ายครับ เป็นตู้กับข้าวนะครับนี่ ข้างในกว้างขวางนะครับ ก็ถ้าเกิดจัดการน้อง จัดการน้องโอนะครับเดี๋ยวโอจัดไอ้นี่ให้เลยครับผมเบาะ cab นะครับผ้ายางแท้เดี๋ยวจัดให้หมดนะครับเป็นเบาะ cab แบบพิงหลังนะครับโอ offer พิเศษให้เลยนะครับ อ่า ถังน้ำมันครับของ Ford เอกลักษณ์เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเราปลดล็อกรถปุ๊บเนี่ยกดได้เลย ไม่ต้องมาคอยปลดล็อกกุญแจนะครับเราสามารถกดตรงฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับลูกค้าคุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายครับนี่เหมือนเดิมครับปีนง่ายครับ ขนสั่งพลงสัมภาระเนี่ยของ Ford นี่คือ เด็ดมากครับขนของ มีบันไดเหยียบข้างให้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้พิเศษเลยครับของ Ford นี่ครับดูซูมเข้ามาได้เลยครับอันนี้ เขาจะทำเป็นล็อกไว้ให้เลยนะครับส่วนเผื่ออนาคตลูกค้าไปใส่ roll bar เพิ่มนะครับแกะง่ายครับเนี่ยครับเราแค่บิดแค่ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นช่องเลยครับลูกค้าไม่ต้องไปเจาะให้เสียตัวถังรถนะครับอันนี้คือมาเดิมๆจากโรงงานเลย เราสามารถแกะแล้วก็นี่ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้เลย ง่ายมาก นี่ครับ โอเคมาด้านท้ายครับ นี่ครับเดิมๆโรงงานจะมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าออกรถกับที่น้องโอ Ford by โอ บิ้วๆ เนี่ยเดี๋ยวจัดกระบะ liner ให้จัดเต็มนะครับหรือว่าอยากใส่ roll bar เพิ่มหรือว่าอะไรพวกนี้ทักมาได้ตลอดนะครับเดี๋ยวจัดให้เลย ไม้บรรทัดนะครับนี่ ดูด้านด้านในนี่ครับ ก็จะมีตัวหนีบเอาไว้นะครับเผื่อบางทีคุณลูกค้าทำงานอดิเรกอย่างเงี้ยครับผม ต่อตรงต่อเติมบ้านเราเอาไม้อัดอะไรพวกนี้เรามาสามารถมาวางตรงนี้ได้แล้วก็สามารถหนีบแล้วก็สามารถวัดตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ เอ็กซ์ แอล ที ครับพิเศษ ในส่วนของตรงนี้ อ่ะ นี่ครับมาดูด้านในกันบ้างครับผมด้านในคนขับกันบ้างนะครับ เอ็กซ์ แอล ที อย่างที่โอเกริ่นไปครับผม เป็นกระบะพรีเมียมแล้วนะครับ ฟังก์ชันนี่มาจัดหนักจัดเต็มนะครับอ่ะลองขึ้นให้ดู นี่ครับมาดูพวงมาลัยก่อนเลยครับ กระบะรุ่นนี้นะครับ อย่างที่โอเกริ่นไปนะครับ เป็นกระบะพรีเมียมนะครับ มี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับ ปรับปรับเซตระดับได้นะครับ สามารถตั้ง limit ความเร็วได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็พิเศษสุดๆครับนี่ Wireless Charger นะครับแหมกระบะที่ไหนเนี่ยมี Wireless Charger ให้เราด้วยนะครับ ขนาดเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้คือจัดเต็มให้คุณลูกค้าเลยครับ หน้าจงหน้าจอ สิบ นิ้วมาให้เรียบร้อยครับ พร้อม Wireless Charger โทรศัพท์โทรเข้าโทรออกนะครับ ตั้งโหมดการขับขี่นะครับ สามารถตั้งตรงนี้ได้หมดเลย ครับผม อันนี้พรีเมียมสุดๆนะครับ โปรหนักหน่วงครับรุ่นนี้ โปรของตัวนี้นะครับ เหลือจำนวนจำกัดแล้วครับ ต้องรีบติดต่อมานะ นี่เลยครับผม ฟรีดาวน์นะครับ ส่งแค่หมื่นต้นๆนะ อันนี้เราทำโปรให้ลูกค้าหลายเคสละ จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ เป็น Open Cab เอ็กซ์ แอล ที นะครับ มีจำนวนจำกัดแล้วนะ ยังไงต้องรีบติดต่อมานะครับผม ติดต่อได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สามารถโทรหาโอได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวโอจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จากกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ